ค่ะ วันนี้มากินส้มตำค่ะ มาแล้วส้มส้มตำวันนี้มีไข่เจียว อาหารธรรมดาค่ะ วันนี้ไม่รู้จะกินอะไร มีปลาทอดปลาปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหลือตะวานละ ส้มตำตำเองค่ะ ส้มตำตำเอง มีผักมีมะระเหลือ ไข่เจียว เรามีกระติกเป็นของเราเองนะเนี่ย สั่งซื้อจาก สั่งซื้อมานะคะจาก ชื่ออะไรเนาะพึ่งคิ้วแตกจากวงแพรวพราว กระติกใบแรกเลยที่ซื้อ อันนี้กินส้มตำนะคะ มากินส้มตำด้วยกันค่ะ มานะคะมาค่ะ กินข้าวกลางวันนะคะเด็กๆไม่กินกินคนเดียวค่ะ วันนี้ไม่มีใครกินกับเรากระติกข้าวเหนียวครั้งแรกในชีวิตเลยที่ซื้อ ซื้อจากพึ่งคิ้วแตกจากวงดนตรีแพรวพราวสั่งซื้อมา เป็น เอฟ ซี เขาด้วยไง น่ากินไหมคะข้าวเหนียวนึ่งเองนะวันนี้ข้าวเหนียวนึ่งเอง ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ซื้อกระติกข้าวเหนียว ว้ายข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะไข่เจียวไข่เจียว อืม ลองชิมส้มตำก่อน ส้มตำค่ะ ส้มตำก็ตำเองวันนี้ไม่ตำกระท้อนแล้วนะตำส้มตำแล้วมีมะละกออืม อืมเผ็ด <coughs> โอ้ยเผ็ดมากเลยส้มตำเผ็ดข้าวเหนียวกินกับไข่เจียววันหยุดอีกหนึ่งวัน วันนี้ไม่ได้ออกไปซื้ออะไรกินเลย ซื้อมะละกอมาว่าจะแกงไม่ได้แกงก็เลยเอามาตำส้มตำข้าวเหนียวกินกับไข่เจียวทอดมันก็อร่อยนะ อืม แมงวันก็ หิวข้าวค่ะ ข้าวมากเลยวันนี้ หน่อไม้ ให้หลานไปซื้อหมูมาจะจะทอด ไม่มีใครไป ก็เลยทอดไข่กินกับข้าวเหนียว หน่อไม้ แมงวันเนาะ ชะอมดิบ ชะอมดิบกินกับส้มตำ ไม่มีกระถิน ไหนส้ม ส้มตำเผ็ดมากเลยค่ะวันนี้พริกแดงไปหมดเลยคิดว่าจะไม่เผ็ด อืมแมงวันก็ได้กลิ่นปลาร้ามากันจังเลย กินข้าวเที่ยงกันยังคะ มากินข้าวเที่ยงค่ะ มากินกระสุมีไข่มีส้มตำมากินด้วยกันค่ะ มะเขือ อร่อยค่ะ กระติกข้าวน่ารักดี ร้อยหนึ่ง ซื้อมาร้อยหนึ่ง สั่งซื้อเอาร้อยหนึ่ง สวยเดีย ซื้อมาจากวงแพรวพราวแสงทอง ของ ผึ้งน้อยแตกคิ้วแตก <laughs> ผึ้งน้อยคิ้วแตกเขาขาย เอ้ยแมงวันเยอะจังเลยได้กลิ่นปลาร้าแน่เลยเนี่ย เมื่อกี้ไม่มีเลยพอยกส้มตำมาบินเต็มเลย ไม่เคยกินข้าวเหนียวกับไข่เจียวเลยนะในครั้งแรกอร่อย ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดแต่อร่อยกินข้าวเหนียวกับไข่เจียวเห็นเขาบอกว่ากินอร่อยอร่อยลองกินเอออร่อยจริง มะเขือเทศ หิวข้าวมากพี่น้อง หิวข้าวมากเลยวันนี้ตั้งแต่เช้าเพิ่งกินข้าวเนี่ย กินข้าวเช้านะไม่กินข้าวเที่ยงนะ สองเวลากินรวมเป็นเวลาเดียว ความขี้เกียจออกไปหาอะไรกินไง หิวข้าวมากก็กินไม่ได้เยอะ อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ส้มตำสุตำเองวันนี้สุตำส้มตำเอง เผ็ดมากเลย เผ็ดสุดๆ ไข่เจียว กินกับข้าวเหนียว เออก็อร่อยดีอย่างหนึ่ง ไม่ต้องไปหายากของในบ้านเรามีเราก็ทำกิน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้สุด้วยนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ